อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องญินในศาสนาอิสลามนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง
คือเรามีข้อมูลจากหลายที่เลยทั้งเอกสารวิชาการ กุรอาน หะดีษ แล้วก็มีพวกบทสนทนาออนไลน์ หรือที่ถอดมาจากสื่อต่างๆด้วย
ๆ อืม ใช่ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เออ ญินคืออะไร บทบาทเป็นยังไง แล้วก็มุมมองที่แบบมันต่างกันเยอะมากทั้งวัฒนธรรม ศาสนาหรือแม้แต่จิตวิทยา
ใช่เลยค่ะ
ก็ต้องยอมรับก่อนว่าหัวข้อนี้มันเอ่อค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะ
จริง ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ ซับซ้อนมากจริง ๆ เพราะว่ายินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่ากอยบหรือสิ่งเร้นลับในอิสลามนะคะ คือมันเป็นมิติที่นอกเหนือการรับรู้ปกติของเราไปเลย
ครับ
ซึ่งมันจะต่างจากพวกผีสางอะไรแบบทางตะวันตกไปเลยนะคะ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี้ก็น่าสนใจมาก มีตั้งแต่ตัวบทหลักๆ อย่างอัลกุรอาน หะดีษ ไปจนถึงงานวิเคราะห์ทางจิตเวช จิตวิทยาสมัยใหม่เลย
โหน่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มตรงคำถามพื้นฐานก่อนเลย ยินคืออะไรครับ เท่าที่ดูข้อมูลมาเหมือนแนวคิดหลักๆ คือ ยินถูกสร้างจากเอ่อไฟที่ไร้ควัน
ค่ะ ตามที่ระบุในกุรอาน
ครับ แล้วก็อาศัยในโลกคู่ขนาน มองเห็นเราแต่มนุษย์ปกติมองไม่เห็น มีสติปัญญามีเจตนงเสรี
ใช่ค่ะ เหมือนมนุษย์เลย
คือเลือกทำดีทำชั่วได้ แล้วก็ต้องเอ่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องที่ดังๆหน่อยก็คืออิบลีสที่ข้อมูลบอกว่าเป็นยินตนหนึ่งที่เอ่อไม่ยอมสุญูดต่ออาดัม
ค่ะ ปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮ์
ครับ เลยกลายเป็นศัตรูของมนุษย์ที่เราเรียกว่าชัยตอน ส่วนชยาตีนก็คือบรรดายินที่ชั่วร้าย เรื่องนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของยินบ้างครับ
มันก็สะท้อนเรื่องเจตนารมณ์เสรีของพวกเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็ความรับผิดชอบ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ยินไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ
อ๋อครับ
แหล่งข้อมูลบางที่อย่างยาคีนอินสติทูตเนี่ย เขาชี้ว่ายินมีความหลากหลายมากๆ มีศาสนาต่างกันไป อาจจะมียินมุสลิม คริสเตียน ยิว หรือพวกเพแกนก็มี
เหรอครับ
ค่ะ มีภาษา มีเผ่าพันธุ์ต่างๆ เหมือนคนเลย มีทั้งดีและไม่ดี แล้วก็มีบันทึกด้วยนะคะว่ายินบางตนเนี่ยเข้ารับอิสลามตอนได้ฟังคนอ่านอัลกุรอาน
โห พอมีความหลากหลายขนาดนี้ทั้งดี ร้าย มีศาสนาด้วย มันก็นำมาสู่คำถามว่า แล้วคนกับยินเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ดูเหมือนความเชื่อจะต่างกันเยอะมากใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดนี้แหละที่เห็นต่างกันชัดเจนเลย แม้แต่ในหมู่นักวิชาการมุสลิมเองนะคะ บางกลุ่มก็จะเน้นเลยว่า มีอยู่จริง มีอิทธิพลโดยตรงได้เช่นการสิงสู่ที่เรียกว่ายูนูน
ครับ ยูนูน
หรือที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ที่เรียกว่าซิฟรแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ตีความต่างออกไปเลยค่ะ
ครับผม
อย่างแหล่งข้อมูลเอาหักคำเนี่ยเขาก็มองว่าชัยตอนอาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์ของความชั่วในใจคน หรืออาจจะหมายถึงเชื้อโรคก็ได้ หรือการพูดถึงยินอาจจะเป็นแค่อุปมาอุปไมยเฉยๆ
อ๋อ คือเป็นเชิงเปรียบเทียบ
ค่ะ นักวิชาการบางท่านนี่ถึงกับปฏิเสธเลยว่ายินสิงคนไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งมองแบบตามตัวอักษรเลยกับมองแบบเป็นสัญลักษณ์ แล้วไอ้เรื่องการสิงสู่หรือยูนูนเนี่ย รายละเอียดมันเป็นยังไงครับ
ยูนูนก็คือสภาวะที่เชื่อกันว่าถูกเอ่อวิญญาณหรือพลังงานแปลกปลอมเข้าควบคุมอะค่ะทำให้มีอาการทางจิต หรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปแบบรุนแรง
ครับ
ซึ่งก็น่าสังเกตว่าทางจิตเวชตะวันตกก็มีกลุ่มอาการที่เรียกว่า dissociative disorders ที่ลักษณะบางอย่างมันคล้ายๆกัน
อืม
แต่สิ่งสำคัญคือต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างความเชื่อทางวัฒนธรรมกับอาการป่วยทางจิตจริง ๆ เพราะกรณีศึกษาต่างๆ มันก็ซับซ้อน มีทั้งที่แบบรักษาด้วยความเชื่อแล้วดีขึ้น กับที่วินิจฉัยผิดไปเลย จริง ๆ ป่วยเป็นมาลาเรีย แต่คิดว่าโดนยินสิง
โห ซับซ้อนจริงครับ
ส่วนเรื่องไสยศาสตร์ หรือซิฮเนี่ย ยินมักถูกมองว่าเป็นตัวการสำคัญ หรือเป็นแหล่งพลังงานเลย
ครับ
ซึ่งในอิสลามเนี่ยยอมรับว่าซิฮมีจริงนะคะ แต่ว่าประณามรุนแรงมาก ถือเป็นกุฟรอคือการปฏิเสธศรัทธาเลย
เข้าใจครับ
มันมีประวัติศาสตร์มานาน เชื่อมโยงกับการทำนายโชคชะตาในอดีต ที่เชื่อว่ายินไปแอบฟังข่าวจากสวรรค์ แต่ปัจจุบันเชื่อว่าฟ้าถูกป้องกันไว้แล้ว
อ๋อครับ
แล้วก็จริง ๆ ความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่อิสลามนะคะ เป็นเรื่องที่พบได้ทั่วโลกเลย
ใช่ใช่เหมือนเรื่องผีในบ้านเราหรือที่อื่น
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบกับเรื่องผี อย่างในก็ทูเรดดิกแกเราดูกันก็มี ตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็เช่น การป้องกันในตาปีศาจหรือนาเศร้า หรือการไม่เทน้ำร้อนลงท่อเพราะกลัวไปโดนยิน
ๆ อ๋อ เคยได้ยินเหมือนกันครับ
หรือแม้แต่การรักษาแบบซูฟีบางแนวทาง ที่เกี่ยวกับยิน ซึ่งอันนี้บางทีก็ถูกมองว่าต่างจากอิสลามกระแสหลักไปบ้าง
แล้วถ้ามองในมุมจิตวิทยาหรือสังคมสมัยใหม่ล่ะครับ เขาอธิบายปรากฏการณ์ความเชื่อพวกนี้ยังไงบ้าง เหมือนกับว่ามันเป็นการหาคำอธิบายให้เรื่องร้ายๆ หรือความเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็มีมุมมองนั้นค่ะว่าความเชื่อนี้อาจจะเป็นเหมือนกลไกรับมือกับความทุกข์ หรือบางทีก็อาจจะไปบดบังปัญหาสังคมอื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่นการกดขี่หรือข้อห้ามบางอย่างในสังคม
อืม
อย่างในวารสาร จี เจ ยู เอ เอ ก็มีตัวอย่างที่การอ้างเรื่องยินถูกใช้เพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือใช้อธิบายพฤติกรรมที่มันดูแปลก ๆ ไป
และจิตวิทยาสมัยใหม่ มองลึกลงไปกว่านั้นไหมครับ เห็นว่าเชื่อมโยงกับภาวะทางจิตบางอย่างด้วย
ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเชื่อมโยงกับภาวะอย่างเอ่อภาวะสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือ dissociation โรคหลายบุคลิก หรือ ดี ไอ ดี หรืออาจจะเกี่ยวกับบาดแผลทางใจตอนเด็กๆ
ครับ
บางแหล่งข้อมูลหนึ่งก็พูดถึงกลุ่มอาการที่พบไม่บ่อยอย่าง Capgras ที่เชื่อว่าคนใกล้ตัวถูกตัวปลอมสวมรอย หรือ Fregoli ที่เชื่อว่าคนแปลกหน้าคือคนคนเดียวกันปลอมตัวมา ว่าอาจจะอธิบายได้ว่าทำไมบางคนถึงรับรู้ว่าคนอื่นเป็นยิน
โอ้เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มีคนเรียกร้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต กับผู้นำศาสนาต้องร่วมมือกันมากขึ้น
พอมีความเชื่อเรื่องอิทธิพลไม่ดีแบบนี้แล้ว ในทางอิสลามเองมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยที่เน้นย้ำกันมากในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็คือการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ค่ะ ด้วยการกล่าวอาอูดุบิลลาฮิมินัชชัยตอนิรรอญีม
ครับ ขอความคุ้มครองจากชัยฏอน
ใช่ค่ะ แล้วก็การกล่าวขออภัยโทษหรืออิสติกฟาร์บ่อยๆ การอ่านอัลกุรอานเป็นประจำโดยเฉพาะอายะอัลคุรซี
อายะคุซี
ค่ะ แล้วก็สองซูเราะห์สุดท้ายคืออัลฟะลักกับอันนัส ที่เรียกรวมกันว่าอัลมุอวิซตัยน์คือสองบทขอความคุ้มครอง
ครับผม
แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือการมอบความไว้วางใจทั้งหมดให้อัลลอฮ์อย่างที่พระองค์ตรัสในกุรอานว่า แท้จริงเจ้าหมายถึงชัยฏอน จะไม่มีอำนาจใด ๆ เหนือปวงบ่าวของข้า
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วจินในมุมมองอิสลามนี่คือสิ่งถูกสร้างที่เอ่อซับซ้อนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโลกเร้นลับ มีความเชื่อการตีความที่หลากหลายมาก ๆ เลย ตั้งแต่ระดับคัมภีร์ วัฒนธรรมพื้นบ้าน ไปจนถึงมุมมองทางจิตวิทยา
ใช่ค่ะ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง มันก็คงสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆนะครับ ระหว่างศรัทธา วัฒนธรรม แล้วก็เอ่อกลไกทางจิตใจของคนเรา
ใช่เลยค่ะ การที่เรามาคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องเดียวอย่างเรื่องยินเนี่ย มันถูกมองผ่านเลนส์ที่ต่างกันได้เยอะมากจริง ๆ ทั้งทางศาสนา วัฒนธรรม จิตวิทยา หรือแม้แต่การวิพากษ์สังคมไปเลย
ครับผม
ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องพวกนี้นี่ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ของการเปิดรับแล้วก็พิจารณาหลาย ๆ มุมมองไปพร้อมกัน
ครับ
ทีนี้ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ เมื่อเราเห็นแล้วว่าการตีความมันหลากหลายขนาดนี้ แม้แต่ในหมู่นักวิชาการอิสลามเอง เราก็ยังมีความพยายามจะเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา อย่างภาวะ dissociation อีก การที่เราทำความเข้าใจมุมมองที่แตกต่างเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้น มันจะส่งผลต่อวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์ หรือแนวทางที่เราจะเผชิญหน้ากับความเชื่อเรื่องสิ่งเร้นลับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยิน หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอื่น ๆ ในสังคมที่มันเต็มไปด้วยความหลากหลายทางความคิดความเชื่อ แบบสังคมเราทุกวันนี้ ได้อย่างไรบ้างคะ